สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
เอ้
มาจ้า
สวัสดีครับ
วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้นะคะ อยู่กับพิชาที่นี่ MellowPOP กับช่วงนี้ Idol Playroom นะคะ อย่างที่คนอาจจะได้ยินเสียงกันแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็ไลฟ์สดๆกันอยู่ด้วยผ่านทาง Facebook Fanpage ของเรา เพราะว่าชั่วโมงแรกนี้เรามีศิลปินมาร่วมพูดคุยกันนะคะหนึ่งคนมาในฐานะศิลปิน อีกหนึ่งคนมาในฐานะผู้บอนี่
นี
ผู้บ่ริหารท่านหนึ่งอย่างนี้ต้อนรับเลยดีกว่านะคะ SAMBLACK แล้วก็ LAZYLOXY ค่ะ
เย
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดี
บสวัสดี
้
ครับผม
ครับ
สวัสดีจ้าก่อนอื่นทักทายแฟนๆชาว
สวัสดีครับ
MellowPOP กันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผม SAMBLACK นะครับผม
สวัสดีครับผม LAZYLOXY ครับผม
นี่ไม่ธรรมดาเมื่อกี้ฟังเพลงจาก LAZYLOXY ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ตัวท็อปเองไม่ได้มาฝากซิงเกิลเนาะ
ใช่ครับ
มาฝากค่ายเลยล่ะ
มาฝากค่ายครับ
ถามค่ายก่อนเลยดีกว่านะคะ ค่ายนี้ชื่อค่ายว่า
Warmlight ครับ
ผมอะไร
Warmlight จริงๆเป็นเหมือนเป็นคำติดปากที่เราได้ยินคำนี้ในเพลง
ใช่ปกติเป็นคำติดปาก จริงๆแล้วมันเป็นชื่อวงครับผม
อ๋อเหรอ ก่อนหน้านี้เหรอ
เป็นชื่อวงตอนที่ผมได้เรียนมหาลัยแล้วก็เล่นดนตรีกับเพื่อนๆนะครับ
ดนตรี
มีชื่อวงว่า Warmlight
ใช่ครับผม
แล้วก็เวลาในเพลงของท็อปหลายๆเพลงก็คือจะได้ยิน
ใช่ครับ เพราะว่าผมช่วงนั้นแบบเหมือนได้พักงานวงไปทำไปทัวร์คอนเสิร์ตไป
อืมอืม
แข่งรายการอะไรเงี้ยครับก็เช้าเอาเพื่อนครับ
อ่า อืมโอเคนะคะ แล้วก็มาเปิดค่ายนี้ได้ยังไงดีกว่า ที่มาที่ไป
ก็พอพออยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เรากำลังใกล้เป็นศิลปินเต็มตัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อนที่กำลังทำเพลงมากับเรา
ค่ะ อืม
ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทิ้ง part นี้ไปเหมือนกัน part ทำเพลงกับเพื่อนก็เป็นอะไรที่สนุกมากสำหรับผมอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยยังจับกลุ่มทำเพลงกันอยู่แล้วเราก็ได้เพิ่มสมาชิกที่เป็นโปรดิวเซอร์เข้ามาด้วยแล้วก็บังเอิญเนี่ยช่วงเวลาก็ทำให้เราผ่านมาเจอน้อง
ค่ะ
ครับผม
ด้วยอะไรเงี้ยครับน้องก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์อะไรเงี้ยครับก็ได้เห็นว่าเออพอน้องมาเจอกับ
อืมอืม ค่ะ
produce ที่แบบทำงานได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นยังไงใน part เบื้องหลังอะไรเงี้ยครับ part เบื้องหน้าน้องก็ได้มาช่วยไฮเป็น
อ่าอ่า
hype man ให้เราสักระยะหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนเข้ามาอยู่ก็อยู่ด้วยกันด้วยนิสัยใจคอก่อนอะไรประมาณนึงครับไม่ถึงกับว่าเป็นค่ายอะไรขนาดนั้นฮะ
อ๋อ อืมอืมอืม เหมือนแบบก็เป็นแก๊งกันเลยเนาะทำงานด้วยกันตลอดเวลาอยู่
ใช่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 
เป็นแก๊งมาก่อนเป็น
แล้ว
ใช่
ทีมมาก่อนใช่ใช่ครับ
เป็นทีมกันมาก่อนแต่คนนี้การทำค่ายอ่ะพี่ว่ามันไม่ง่ายนะ
ใช่ครับ
เพราะมันมีในเรื่องของการบริหาร มีเรื่องของงบวางแผนนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหม
ผมก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้บัญชีและภาษีก่อนเลยละครับ
เออเออเออ เฮ้ยเรื่องนี้โหดจริงเนาะ
<laughs> ก็
มีแบบไปปรึกษารุ่นพี่หรือว่าศึกษาจากใครบ้างไหมคะ
จริงๆต้องขอบคุณพี่ๆทีมยับครับเขาก็ได้ให้
ค่ะ
connection เรื่องเกี่ยวกับ พี่พี่บัญชีมาแล้วก็
อื ม
วิธีการว่ามองงานยังไงทำกิมมิกงานยังไงเราก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเขามาอะไรเงี้ยครับ
จริงเหรอเออทีมยับเขาก็ไม่ได้ห่วงวิชาใช่ป่ะ
อืมใช่ครับเขาเป็นพี่ที่น่ารักกับเราเลยแหละครับ
เขาก็ support โอ้โหดีจังเลย support เต็มที่เลยตอนนี้ Warmlight เปิดมาได้ประมาณ
ประมาณปีกว่าๆแล้วครับกำลังจะ
ปีกว่า
ปีกว่าๆ
สองปีแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเคยเจออะไรที่แบบท้าทายที่สุดยังแบบอุ๊ยอันนี้ยากจังเลยอย่างเงี้ย
อืมยังไม่เคยยังไม่ค่อยเจอครับอยากเจอครับอยาก
โอ๊ย อยากจะลองดีสักครั้งอย่างเงี้ยเหรอ
อยากจะลองอยากจะลองงานที่ท้าทายสำหรับพวกเราดูเพราะพวกเราก็คิดว่าพวกเราเป็นคนที่แบบเขียนเพลงแต่งเพลงกันเองอยู่แล้วเนาะเราก็อยากจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับดนตรีเช่นกัน
อืมอืม ค่ะ อื
ใช่ครับ
มโอเคเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาที่ทำมาคือมันมีปัญหาแต่ว่าทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้แบบ flow flow เนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแซมล่ะเป็นไงบ้างได้มาอยู่ค่ายนี้กับลูกพี่ของเรา
รู้สึกว่าก็ดีใจครับผม
ค่ะ
ก็ช่วงแรกๆผมก็ทำแบบว่าโดยที่ไม่ได้คาดหวังที่จะอยู่ค่ายอะไรเลย
อืม
ผมก็ทำของผมเองอยู่ในห้องนอนครับ แล้วก็แบบว่าพอดีว่าแบบเป็นเรื่องบังเอิญมากๆนะที่เรามา
อืมอืมอืม
อืมเรื่องบังเอิญ
อยู่ด้วยกันนะครับผมมันเป็นแบบว่า
น้องเองก็ทำเพลงของในช่องของน้องมาอยู่แล้วด้วยครับก็ได้เห็นว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
มีของก็ได้มารวมกันเลย
อ่า เอาแล้วพอแบบเราต้องมาอยู่ในค่ายอย่างเงี้ยค่ายคือให้อิสระเราเต็มที่เลยปะ
อิสระเต็มที่เลยครับ
ก็คือทำ
ทำเต็มที่แต่ว่าก็จะมีแบบว่า
เต็มที่เลย อืม
แบบว่าวาง scope วางอะไรไว้ให้ว่า
อ๋อ
จะทำแบบแนวไหนยังไง
อ่าแต่ทุกอย่างก็คือพูดคุยกันเนาะ
ใช่ครับผม
พูดคุยกัน
สบายๆเนาะจนมาครั้งนี้ซิงเกิลที่ปล่อยมาล่าสุดเลยสองวันที่แล้วหรือหนึ่งวัน
ครับผม ประมาณวันครึ่งแล้วกัน
วันครึ่ง <laughs> เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
<laughs> ช่วยบอกครับผม
ช่วยบอกนะคะเอาสไตล์เพลงก่อนดีกว่าเป็นแนวไหนเพลงนี้
ใช่ครับ สไตล์เพลงน่าถ้าที่ผมเข้าใจน่าจะเป็นพวกอ่า pop อาร์ แอนด์ บี
อ่าโอเคเป็นช้าหน่อยไหมหรือว่า
ครับผม
medium
กลางๆครับ
กลางๆเนาะ
ใช่ครับผมแบบว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ช้ามากแล้วก็ไม่เร็วมาก
มี groove หน่อย
ใช่ใช่ครับ
โยกได้
โยกได้ครับผมถ้าแบบว่าคนไม่ได้เศร้าก็จะโยกเพลงผมได้
โยกได้ เออแต่ถ้าเศร้าอ่ะ
ถ้าเศร้าก็อาจจะแบบไม่มีอารมณ์โยก
<laughs> เอาเพราะฉะนั้นช่วยบอกนี่อยากให้บอกอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ก็อยากให้บอกว่าแบบว่าสรุปแล้วเราเป็นอะไรกันนะเราแบบว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันเริ่มเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือไงมันอยู่ในสถานะคนคุยอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คนคุยครับผมแบบ
เออเออแล้วไม่ได้คบกันสักทีอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ได้คบกันสักที
แล้วเขาก็เหมือนแบบแทงกั๊กเราอยู่อย่างเงี้ยหรอ
เขาก็ดูแบบว่าบางทีก็แบบดูเหมือนจะชอบบางบางทีก็ดูเหมือนไม่ชอบเราก็เลยสับสนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆมันก็เจอมากับตัวแล้วก็ลองเขียนให้มันแบบเข้ากับความรู้สึกของทุกคนบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่า อืม นี่ไงกำลังจะถามเลยเอาเรื่องมาจากไหนเจอมากับตัวนี่เอง
<laughs> ทุกเพลงเป็นเรื่องจากตัวเองหมดเลยครับ
จริงป่ะอันนี้แบบแผลสดเลยป่ะ
ใช่ครับแล้วก็ อันนี้นานแล้วครับ
นานแล้วเหรอ
ประมาณปีสองปีครับ
เอ้ยไม่นานมากเอ้ยแต่มีคนคุยใหม่แล้วดิ
<laughs> ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี เอาแล้วสุดท้ายตอนนั้นเราเราบอกเขาป่ะว่าเฮ้ยบอกมาเถอะเอาไงอะไรเงี้ย
ก็เคยบอกไปแล้วนะครับ
แล้วสุดท้ายจบยังไงครับเรื่องนี้
เขาก็เบลอใส่ผมผมก็เลยเบลอใส่เขา
ก็เลยหายหายกันไป
<laughs> ก็หายหายกันไปครับ
จบแบบเบลอๆไป
ก็จบแบบว่า ตามเพลงนะครับ
อืม
ช่วยบอก แบบว่างง
อืม
ช่วยบอกแต่เขาไม่บอก
ๆใช่แต่เขาไม่บอกครับแต่เขาก็ไม่บอกอะไรเลย
<laughs> เขาไม่บอกอะไรเลย
นะคะซึ่งเพลงนี้ไม่ได้โซโล่เดี่ยวนะเพราะว่ามีชวนเพื่อนมา
ใช่ครับผม
รวม featuring ด้วยมีใครบ้างเอ่ย
ก็มีพี่เซนหยาบครับผมแล้วก็
โอ้โหเซนหยาบตัวจี๊ดเลยอืม
ตัวจี๊ดเลยครับ แล้วก็ เค เอ็กซ์ ครับผม
อืมทำไมถึงชวนสองคนนี้มา
เพราะผมรู้สึกว่าสไตล์เพลงแบบนี้ต้องสองคนที่สองคนนี้เท่านั้น
เท่านั้นเนาะ
ใช่ครับผมผม แล้วก็ด้วยความแบบผมอยู่ด้วยกันเคยแบบเคยรู้จักกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็สนิทกันพอสมควร
แล้วตอนชวนมาเขา say yes ทันทีเลยไหม
yes ทันทีเลยครับผม
อันนี้คือเราก็แบ่ง part part ใคร part มันไปแต่งกันมา หรือว่ามาแต่งด้วยกัน
ใช่ครับ ก็แบบว่า ตอนแรกก็ส่งเพลงให้ฟังก่อน แล้วก็
อืม
เขียนอะไรกันเงี้ยครับ แต่ว่าพี่เซนหยาบจะแบบว่าหน้าใหม่
ค่ะ ทำไมอ่ะ
มามาถึงปุ๊บ คิดแล้วก็อัดเลยครับผม
เฮ้ยเขาเวนั้นเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
จริงป่ะ
แต่ว่าของของของพี่เต้ เค เอ็กซ์ ก็จะแบบอัดส่งมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อแล้วให้เราแบบลองฟังก่อนว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
สรุปทั้งหมดทั้งมวลใช้เวลาทำนานไหมคะเพลงนี้
เอ่อถ้าเป็น part ของเนื้อเพลงผมว่า ใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับก็จะไปนานที่แบบดนตรีมากกว่า
อืมอืมอืม ตัว beat มากกว่าเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าดนตรีผมแบบ
ค่ะ
อยากให้มันสื่อถึงความรู้สึกของแบบความรู้สึกนั้นจริงๆอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืมอืม
ช่วยโปรดิวเซอร์แบบว่าทำด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ
ก็จะแบบ
ื ม
ช่วยกัน
ก็คือลงมือด้วยกันเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แสดงว่าเป็นเพลงที่เรามีส่วนร่วมเยอะมากๆเลยแหละ
พอสมควรครับ แต่ว่าก็
เนาะ
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับ ก็มีแบบนักดนตรีของพวกผมด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็แบบช่วยกันคิดทุกทุกคนครับผมรวมถึงพี่เซนต์และพี่เต้ด้วยครับ
อืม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  เพราะฉะนั้นคือเราทำงานเป็นทีมแหละเนาะค่ายนี้นะคะ
เป็นทีม ใช่ครับผม
ผู้บอค่ะพอฟังเพลงนี้จบออกมาแล้วเสร็จอัดเสร็จเรียบร้อยเป็นไงบ้างคะถูกใจไหมคะ
เรารู้สึกดีครับ จริงๆเรารู้สึกดีตั้งแต่ตอน demo แบบฟังเสร็จรู้รู้สึกได้เลยเฮ้ยแซมแซมเพลงนี้มันต้องมาแน่เลยวะ
เอ้ย
แล้ว เราไม่รู้หรอกครับว่า แบบว่ามันเป็นยังไงแต่คือแบบว่า feeling มันมาเราก็
ค่ะ
hype น้องอะครับ
อ่า
hype ตั้งแต่น้องยังไม่มีชื่อเพลงเลย
เออชื่อเพลงมาที่หลังเหรอเพลงเนี้ย
ชื่อเพลง โอ้โหเพิ่งคิดได้ตอนก่อนปล่อยแบบก่อนปล่อยสองสามวันเองครับ
จริงป่ะทำไมอ่ะทำไมมันมาช้าสุดเลยอ่ะ
ตอนแรกมันเป็นแบบว่าผมอย่างที่ผมบอกว่าผมทำเมื่อสองสองปีที่แล้วแล้วครับ มัน
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าตอนผมอ่านเพลงอ่ะถ้าผมคิดไม่ออกผมจะเขียนแบบเขียนชื่อมั่ว
อืม
แบบว่าเป็นโปรเจกต์ไว้ก่อน
อ๋อ
อะไรเงี้ย แล้วเขียนมั่วปุ๊บมันก็ติดติดหัวเลยติดหูติดติดชื่อนั้นแล้วก็เลยแบบ
ติดชื่อนั้นมา ชื่อ demo
พอชื่อไหนคนทุกทุกคนแบบเสนอชื่อนู้นชื่อนี้ผมก็ไม่ชอบสักอันเลยพี่แต่ว่ามันก็แบบ
ไม่เอา เออ
สุดท้ายเราก็ต้องทำใจ แล้วเอาชื่อที่มันสมควรจริงๆครับ
เอาแล้วชื่อนี้มันคือชื่อ demo ป่ะ
ชื่อนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ใช่ป่ะก็คือมาแบบมาช่วยกันคิดอีกทีว่าจะใช้ชื่อเพลงอะไรดี
ใช่ใช่ครับผม
แล้วสุดท้ายเป็นไอเดียใครอะที่คิดออกมาได้
โปรดิวเซอร์ครับ
อ่
อืม
<laughs>
จริงเหร
า
โปรดิวเซอร์ช่วยช่วยคิดใช่
อ เพิ่งรู้นะเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหมพอเขาบอกว่าช่วยบอกแล้วตอนนั้นเราแบบปิ๊งเลยป่ะแบบเฮ้ยเออได้เลยว่ะ
ตอนนั้นก็ยัง ขัดใจที่มันแบบว่า จำแบบ demo ชื่อ demo ของเรา
ชื่อในโมเราชื่ออะไรอะจำได้ปะแอบบอกในทีมขำมาอย่างงี้ไม่ต้องมีพิรุธแน่ๆชื่ออะไรอะ
แต่ว่า มันไม่เกี่ยวกับเพลงเลยครับมันแบบว่าท่อนแรกของผมอ่ะจะเป็นแบบว่าเธอก็รู้เธอก็รู้ว่าฉันมีคำถามมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ค่ะ อืม
<laughs> แล้วแบบพอเขียน verse แรกไปเสร็จผมก็ตั้งชื่อว่าโปรเจกต์ว่าแบบ She Know
ฮะคืออะไรอะชิโน
She Know
แบบ
แค่นั้นเลยครับ
เธอรู้เธอรู้แหละเธอรู้แหละ
เออใช่ทั้งทั้งที่มัน
แต่เธอไม่บอก
ชิโน
ทั้ง
ส
เออใช่
ทั้งที่มันควรจะเป็น
อ๋อ
ใช่ ใช่
you know แต่ว่ามันก็เป็นแบบ she know
ชิโนเออ
ก็เขียนเล่นนะครับแบบว่า
เอ้ยแต่มันก็เท่ดีนะ
มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่า
ใช่
มันก็ได้อยู่นะ
ไม่มีใครเห็นด้วยกับผมเลย
เพลงนี้โปรดิวเซอร์เป็นใครคะ
อ่าพีวันล็อกครับผมโปรดิวเซอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำเหรอ
ของ Warmlight ใช่ครับผม
อ่านะคะ
ใช่ครับ โปรดิวเซอร์ที่ produce เพลงฉบับปรับปรุงครับ
โหว่าทำเพลงดังๆหลายเพลงเลย
ใช่ ไล่ลัก
ลายลักษณ์
อะไรเงี้ย
อืมอย่างตัว SAMBLACK เองอะก่อนหน้านี้คือมีเพลงไม่ยินดีใช่ป่ะที่ออกมา
ใช่ใช่ครับผม
ตอนนั้นยอดยอดวิวมันเยอะมากเลยเนาะ
ตกใจอยู่เหมือนกันครับ
เจ็ดสิบล้านได้ไหมเกินไหม
สวัสดีครับผมแซม
คือพออย่างเงี้ยหลังจากปล่อยเพลงใหม่มามันจะมีความกดดันไหมว่าเฮ้ยคนจะแบบชอบเท่าเพลงเดิมไหมหรือว่าคนจะเข้ามาดูเยอะเท่าเพลงเดิมไหมอะไรเงี้ย
ไม่เลยครับส่วนตัวผมไม่เพราะว่า
ไม่ไม่ได้เอามากดดันตัวเองใช่ไหมคะ
เพราะว่าตอนผมทำไม่ดีผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบ
อืมอืม
ไปถึงขั้นนั้นพอมันไปถึงขั้นนั้นก็มีแบบแอบแบบแอบแบบเหลิงนิดนึงครับก็เอ้ยมาแล้วว่ะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดที่แบบว่าจะต้องแบบว่าอะไรต้องเพลงใหม่จะต้องไปถึงอะไรเงี้ยครับก็
อืม เข้าใจ
แค่ผมพวกผมเป็นศิลปินแค่ผมได้รู้สึกอยากทำแล้วก็ได้ปลด
อืมได้ปล่อย
ระบายออกไป
ได้ได้ระบายมันออกไปก็ดีใจแล้วครับใช่
อืม
จริงจริงโอ้ถ้าเป็นพี่นะมีคนเข้ามาดูแค่ล้านวิวพี่ก็เอิดแล้วพี่บอกเลย
ใช่
<laughs> ไม่ต้องสิบล้านเจ็ดสิบล้านหรอกนะคะแต่ว่าเชื่อว่าเพลงนี้ก็น่าจะเป็นอีกเพลงที่หลายคนถูกใจกันนะคะซึ่งนั่นไง
ครับผม ครับ
<laughs> เลือกเองแล้วเนี่ย
<laughs> เลือกเองครับผม
เป็นใครคะเล่าสิ
ผมก็มีรู้จักเหมือนกันครับ
เอาแล้วไงไปเจอไปเจอได้ไงอ่ะ
ก็แบบว่าผู้กำกับเขาก็แบบว่ามาให้เลือกอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเห็นคนนี้
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วก็แบบเฮ้ยใช่เลย
เลือกคนที่เข้ากับ mood เนาะ
ใช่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 ครับ
ก็จะ
ค่ะก็จะอะไร
ก็ผมเท่าที่ผมดูนะ
เออเออ
ผมเป็นคนดูผมก็รู้สึกว่าเออน้องปกติเราจะปกติถ้าเราเป็นคนทำงานเองเราก็จะวางให้น้องลุกดูโตดูอะไรไปเลย
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยครับแต่พองานน้องได้ทำเองได้เลือกเองอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออน้องก็แบบพอด้วยน้องเป็นยังวัยรุ่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ให้น้องได้ลุยเองเราก็ได้เห็นภาพที่น้องเห็นไม่เหมือนเราอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เพราะว่ามันก็จะดูเป็นเขามากๆอะเนาะแต่นางเอกน่ารักมากเลยเขาเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
influ ท่านหนึ่งหรือเป็นนางแบบหรืออะไรอย่างงี้ปะ
อื
น่าจะประมาณ
เน็ต
ม
นั้นนะ
ไอดอล feel นั้นไหม
ครับผม
เนาะน่ารักมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปตามมาได้แล้วใน เอ็ม วี เป็นยังไงคะเราเล่นเป็นแฟนกันหรือว่ายังไง
เอ็ม วี ก็เป็นประมาณแบบว่าก็เก็บ moment ครับแบบว่าตามความรู้สึกของเพลง
อืม
ก็แบบว่า เนี่ยแบบ
คุยกัน
คุยกันคุย
คุยกัน
กัน
hang out กัน
แล้ว ใช่ครับแล้วสุดท้ายเขาก็
เอ้ย
เลือกที่จะไม่ได้อยู่กับเรา
ไปกับคนอื่นเหรอ
เขามีอะไรต้องไปต้องไปทำงานหรือทำอะไรที่อื่นแต่เขาก็ลาเรา
เป็นปลายเปิดเป็นปลายเปิดไว้
อ๋อ
ใช่เขาก็ลาเขาก็บอกลาเราโดยการที่เขาพูดว่าแบบ
อืม
เป็นเพื่อนสนิทเดี๋ยวกลับมาหานะอะไรเงี้ยครับมันก็เลย
เออเออ
ทิ้งอารมณ์ค้างคาแล้วผมก็ชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงมันจี๊ดใจเหมือนกันนะเพราะดูใน
ครับใช่
เอ็ม วี นี่คือแบบเราก็ทำทุกอย่างด้วยกันหมดนะ
ใช่ครับผม
ใช่ป่ะเป็นทำด้วยกันเยอะมากเลยสุดท้ายอ๋อเป็นเพื่อนสนิทนะคะจุดนี้
ครับผม
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างพอปล่อยออกไป feedback ที่กลับมาเราได้เข้าไปแอบอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างงี้บ้างไหม
อ่านครับผมผมเป็นคนที่แบบว่าอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย
จริงป่ะ
ใช่ครับ
ไล่ดูทีละอัน
ทีละอันเลยแต่ว่าผมผม อะไรที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็
อืม
อ่านแล้วก็ไม่ได้เอาเก็บมาใส่ในใจมาก
อื
ส่วนใหญ่ผมจะไปอ่านอะไรที่แบบว่า
ม ค่ะ
ฮาๆมากกว่าครับ
เออเออมีฮาฮายังไงบ้างอะ
ฮาฮา
<laughs> เราสี
จริงๆ เอ็ม วี นี่มีฮาฮาครับแต่ว่าผมว่าพูดพูดไม่น่าได้
ทำไมอะหยาบคายเหรอ
มัน มัน มันแบบว่า ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่าทุกคนไปอ่านเอาเองดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
เอาเป็นว่าไป search เอ็ม วี เพลงนี้ดูนะคะแล้วลองไปนั่งอ่านคอมเมนต์ดูก็ได้
ครับผม
เนาะอันนี้ใช้เวลาถ่ายทำนานไหมคะ
หนึ่งวันเต็มๆครับ
หนึ่งวันเต็มๆก็คือเช้ายังค่ำเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผม
ก็คือเล่นกันแค่สองคนเลย ตรงนั้น
สองคนเลยครับ
โอ้โหแล้วเรามีเขินบ้างไหมเพราะมันต้องดูมีการแบบกุ๊กกิ๊กกันนิดนึงอะ feel แบบ feel แฟนอะ
เขินครับ
เขินไหม
เขิน <laughs> นะช่วงแรกๆเขินครับแต่ว่าหลังๆก็พอได้พูดคุยก็ผ่อนคลายขึ้นเลยใช่ครับ
เออ อ่าแต่ว่าน้องเขาก็คือสบายๆอย่างเงี้ยเนาะ
โฟลเลยครับ
flow เลย
แบบ flow เลย
เออเราเราเราดูจริงเหมือนกันนะใน เอ็ม วี อะ
หมายหมายถึงอะไรครับ
<laughs> เราดูแบบเคลิ้มจริงเหมือนกันนะแบบเออเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
บทไงบทบาทเออเออใช่การแสดงครับผม
อ๋อการแสดง สุดยอดไปเลย เอาล่ะพูดถึงแซมไปเยอะแล้วแล้วตัว LAZYLOXY ทำเหมือนเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นแก๊งกันอะเนาะแต่การทำค่ายมันคือธุรกิจแหละ
ใช่ครับ
เรามีความกดดันบ้างไหมในการทำค่ายนี้
ก็กดดันไหมก็กดดันนะครับ จะบอกว่าไม่กดดันเลยก็ไม่ได้ตอนแรกเราก็ทำเพลงอย่างเดียวเราไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมครับพอเราเห็น
อืม
พอแบบว่าเราต้องรับรู้เรื่องตัวเลขด้วยแล้วก็เรื่อง
อืม
เอ่อความคาดหวังของคนที่ได้ฟังอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับตัวตามมันสิ่งนั้นด้วยประมาณหนึ่งเลยแหละครับใช่
ค่ะ อืม เนาะมันก็หลายอย่างจริงๆพอเป็นธุรกิจแล้วมันหลายด้านมากๆเลยเนาะพี่อยากรู้อันเนี้ยส่วนตัวไม่รู้พูดได้หรือเปล่าอยากรู้ว่าค่ายเพลงเขาได้กำไรจากอะไรหรอ
ใช่
มันดูมีแต่การลงทุนปล่อยเงินออกปล่อยเงินหยดเพราะเราต้องทำเพลงค่า เอ็ม วี ค่านู้นค่านี้อีกอะ
จริงๆนะ
มันได้กำไรจากอะไรอะเนี่ยอยากรู้มากเลยอะ
จริงๆแล้วบางทีอ่ะเราอาจจะไม่ได้กำไรจากการทำงานด้วยซ้ำครับ
จริงเหรอ
จากการทำผลงานลงไปจริงๆแล้ว
หรอ
แต่ว่าเราอาจจะได้กำไรจาก part อื่นแทนเช่นการทัวร์หรือการอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาไหนครับถ้าเกิดว่าผลงานมามากๆเราอาจจะ
อืมอืม อืม
เราอาจจะได้จากมันจริงๆมากๆเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ไอที่ได้จากมันคือการที่คนเข้ามาฟังเพลง stream เพลงฟัง
ใช่ครับสตรีมมิ่งแล้วก็บน YouTube อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าทุกคนฟังแบบ
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นก็ถึงจะได้มาแต่ว่าต้องมันก็ต้องคนฟังเยอะจริงๆเนาะถูกไหม
ใช่ครับต้องคนฟังเยอะจริงๆนะครับ
แล้วใน part อื่นก็อาจจะเป็นแบบงานจ้าง
งานจ้างใช่ครับ
ไปโชว์ตามสถานที่ต่างๆคอนเสิร์ตใดๆ
ใช่ครับผมใช่ครับ
สู้ๆนะท้องนะ
ศิลปินก็อยู่ยากอยู่ครับ
ใช่ไหมมันไม่ง่ายเลยเนาะ
มันไม่ง่ายหรอกครับ
เออทุกคนก็ต้องแบบว่าดิ้นรนแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเราก็เหมือนอยากอยากทำผลงานที่เรารู้สึกว่าแบบเราชอบจริง
ผมคิดว่าเพราะว่าเรามีเรายังมี passion กับตรงนี้มากๆด้วย
ๆอืม
ผมคิดว่านอกจากเรื่องเพลง แล้วผมก็
ค่ะ
เรื่องอื่นอาจจะทำได้ไม่ดีเท่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อื
ก็อยากโฟกัสตรงนี้ให้มากๆ
ม อ่ะโอเคนะคะถ้างั้นเดี๋ยวให้แซมฝากซิงเกิลนี้ไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเพลงชื่อช่วยบอกนะฮะ featuring เซนหยาบและ เค เอ็กซ์ นะครับผมฝากด้วยนะครับฟังได้แล้วนะครับช่อง Warmlight นะฮะ
Yes sir.
แล้วก็เพลงคนอื่นๆด้วยนะครับในค่ายนะครับผม
Yeah.
อันนี้คือ stream ทุกช่องทางมีหมดแล้วเนาะ
Streaming ก็มีแล้วครับก็ search ชื่อได้เลยครับผม SAMBLACK นะครับ LAZYLOXY มินชางเสือดาวนินจาครับผม
นี่ครบทุกคนเลยอ่ะถ้างั้นให้
ครับผม
LAZYLOXY ค่ะฝากค่ายนี้ไว้หน่อยดีกว่า
ฝาก Warmlight ไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นค่ายเล็กๆจากพวกเรานะครับ กลุ่มวัยรุ่นนะครับผมที่มารวมตัวกันทำเพลงด้วยความชอบจริงๆนะครับผม
อืม
ก็มันหลายๆอย่างจะถูกปรับขึ้นให้กับตรงใจทั้งผู้ฟังแล้วก็
อืม
ปรับให้ภาพลักษณ์ของพวกเราแบบว่าส่งตรงถึงพวกคุณด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ได้เห็นพวกเราแบบบ่อยขึ้นทั้งทั้งบน
ครับผม
เอ็ม วี หรือหลายๆอย่างบนมีเดียนะครับผมก็
อืม
จะพยายาม
ฝากด้วยครับ จะพยายามไม่ติดมากครับผม
<laughs> ครับผม
ชอบตรงนี้เอางี้ถ้างั้นถ้ามีซิงเกิลปล่อยอ่ะเรามาคุยที่นี่ทุกซิงเกิลเลยได้ปะ
อ่าถ้ามันเป็นไปได้ผมก็
มานะมานะ
สนใจอยู่ครับ
เออมาเมากันนะเพราะว่าจะได้อัปเดตเนาะเบื้องหลังการทำงานอะไรต่างๆคิดว่าถ้าทุกคนได้รู้แล้วอะก็จะรู้ว่าแบบกว่าจะออกมาเป็นผลงานแต่ละเพลงได้มันไม่ได้ง่ายอะเนาะมันต้องมีการกลั่นกรองมันต้องทุ่มเทมากๆนะคะก็อยากจะให้
ครับผม ใช่ครับ
support กันเนาะอ่ะไหนๆเอาสดเลยเหรออยากฟังสดใช่ปะอยากฟังเพลงนี้สดๆซะหน่อยทางบ้าน request มา
ได้ครับผม
มาค่ะ
เพลงช่วยบอกใช่ไหมครับ
ได้ได้เลยลูกหรือจะร้องเพลงอื่นด้วยก็ได้
อืม
ไม่ติดเลย
อะไรครับ เธอก็รู้ฉันมีคำถามมากมาย
มากมาย
ฉันไม่รู้จะเอาอยัางไงเรื่องความสัมพันธ์เธอก็รู้ว่าฉันสับสนทั้งที่มันไม่มีเหตุผลเธอจะมีฉันแทบบ้า
ไงเรื่องความสัมพันธ์ สับสน เธอทำให้ฉันแทบบ้า ตาย
ตายฉันไม่รู้เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า
หรือเปล่า
เรื่องที่คิดถึงเธอตอนเช้าถึงตอนฉันหลับอยากจะรู้เธอเป็นบ้างไหม
เช้าหนึ่งตอนฉันหลับ ยังไหม
แล้วจะเป็นเธอเป็นแบบไหนฉันก็แค่อยากจะรู้
ว่า
รูปแบบที่มันทักก็ดูชอบฉันแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ใช่ฉันเลยสับสนวุ่นวายภายในใจ
เลยสับสนวุ่นวายภายในใจ
ว่าฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม
คิดไปเองใช่ไหม
แล้วถ้าหากวันนี้เธอไม่มีฉันเธอจะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าแต่ฉันนะพร้อมไปกับเธอได้เสมอและเธอละพร้อมไปกับฉันบ้างไหม ประมาณนี้ครับผม
โอ้
ฝากด้วยครับ
ย ดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ต้องไปเปิดฟังแล้วนะครับพี่
เปิดพี่เปิดเดี๋ยวพี่เปิดให้ทุกวัน
<laughs> ขอบคุณครับ
โคตรพอเลยพี่พูดคำนี้ได้ปะเนี่ยดีมากเลยอ่ะไม่คือไม่คิดว่าจะแบบ เจ๋งขนาดนี้เออดีมากดีมากประทับใจจริงๆทุกคนต้องไปฟังกันแบบเต็มๆแล้วล่ะถ้างั้นแล้วงั้นเดี๋ยวให้แซมส่งเข้าเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังเลยดีกว่า
จะจะมาเวนี้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับผม ได้ครับผม
มาค่ะ ส่งเลยลูกไปเป็นดีเจท่านหนึ่ง
ไป
เจอกันเลยครับผม ช่วยบอก
เจอกันช่วยบอกครับผม
<laughs>